สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ <coughs> ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 29 นะครับพฤษภาคม 2568 นะหุ้นดาวโจนส์ก็คือเลขจากต่างประเทศนะครับตลาดหลักทรัพย์ต่างประเทศนะครับจะออกทุกคืนนะครับตี 3นะตี 3ของทุกคืนทุกคืนนะครับ ทุกเช้าบ้านเรานะตี 3นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะไม่เจ็บไม่จนนะครับ ครับ <coughs> มาชมกันเลยนะครับตอนนี้นะครับ มีอะไรบ้าง หนึ่งดาวจนเช้านะครับ2นะครับ2กับ3นะเน้นที่2นะ2 3วินกับ78901นะครับ2 2 9 0 1นะ2 7 2 8 2 9 2 0 2 1นะครับ37 38 39 31นะครับ เน้นที่2ก็ดูที่32นะครับ แบบนี้นะครับ <coughs> ส่วนอันนี้เน้นที่901นะ ตรงนี้นะครับ ชนชอบก็นำไปใช้นะครับ จดเอาเลยครับเรียบร้อยแล้ว หุ้นดาวโจนส์เช้า2772 2882 2992 2002จดเอานะครับท่านเนาะ นะ ทันนะครับตามนี้เนาะ เราก็มาเน้นตรงนี้ตรงท้ายๆนี่แหละ ท้ายๆอันนี้คือชุดวิน อันนี้คือ ชุดวิ่งของเน้นที่สองนะครับนี่นะ โอเคครับ ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ตี 3นะตี 3เป๊ะเลยนะก็ขอให้โชคดีโชคดีกันนะครับ โชคดีโชคดีกันทุกๆคนนะครับ ครับ